จากที่ผมได้ลงพื้นที่ตามพื้นที่ต่างๆนะครับ และผมได้ไปลงพื้นที่ที่ หมู่สามตำบลนางงั่วนะครับ และได้ไปพบกับ ขนมไทยนะครับ ผมจึงได้ไปสอบถามนะครับว่า ใครเป็นคนทำขึ้นมานะครับ ผมเลยได้ไปเจอกับกลุ่มของคุณป้าสำรวยนะครับ ที่เป็นคนทำขนมไทยขึ้นมาครับ ผมก็เลยมีความสนใจที่อยากจะต่อยอดการทำขนมไทยนะครับ ผมจึงได้ตัดสินใจ ทำโครงการในพื้นที่นี้ครับ
รู้สึกดีค่ะ ตั้งแต่มีโครงการของออมสินเข้ามา ก็ทำให้กลุ่มของ แม่สำรวยดีขึ้น และในชุมชนดีขึ้นค่ะ ประโยชน์ ก็ตั้งแต่ที่มี ธนาคารออมสินเข้ามาร่วมด้วยทำให้กลุ่มเราได้มีการต่อยอดมีความรู้ จากที่ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ เราก็มีประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นค่ะ จากตอนที่ไม่ได้ทำ ทำบัญชีรายรับรายจ่าย เราเราไม่รู้เลยว่าเราซื้อมาเท่าไหร่ ขายไปเท่าไหร่ จากที่พอเรามาทำบัญชีครัวเรือน เราก็ได้รู้รายรับรายจ่ายและส่วนที่เหลือ ส่วนที่เหลือเรามีเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ ค่ะ ดีค่ะทำให้ทำให้กลุ่ม กลุ่มทำขนมและ ในชุมชนดีขึ้นทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น จากที่ไม่มีประสบการณ์และไม่มีรายได้เพิ่มเพิ่ม เราก็ได้มีรายได้เพิ่มเข้าชุมชนทำให้สมาชิกและคนในชุมชนมีรายได้เพิ่ม ก็ขอสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณ ธนาคารออมสินค่ะ ที่มอบสิ่งดีๆให้กับชุมชนและกลุ่มของแม่สำรวยค่ะ